โอ้สบู่เต็มเลย พี่เดียวมาสิ ทำไมล่ะ ต่อใส่พี่เดียว บินบิน โอ้พี่เดียวเปียกชัวร์ อืม
พี่เดียวมองเห็นพี่ใบหม่อนกลับมาจากโรงพยาบาลสัตว์สีคิ้ว พี่เดียวรีบวิ่งไปหาพี่ใบหม่อนด้วยความเป็นห่วงนะคะ พี่ใบหม่อนมีอาการเจ็บขาหลังและเป็นเรื้อรังมานานแล้ว ป๊าป๊าโน้ตเลยมารับตัวไปฉีดยาแล้วก็รีบพามาส่งเพราะว่ามีเคสตรวจรักษาต่อค่ะ พี่หม่อนไปฉีดยามานะคะ พี่หม่อน พี่หม่อนเจ็บขาใช่ไหมลูก โอ้พี่เดียว เออพี่หม่อนเจ็บขา พี่หม่อนเจ็บขาครับพี่เดียว
พี่มัน พี่มัน
พี่หม่อน พี่หม่อนเจ็บขาไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ กระดูกสะบ้าขาหลังพี่หม่อนน่ะ หลุดออกจากเบ้าไง พี่หม่อนเดินกระเพกครับป๊าป๊าเลยไปฉีดยาให้
เพิ่งรู้
ครับ พี่เดียวเป็นห่วงเพื่อนแล้ว เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์อีกหนึ่งเดือน พี่หม่อนจะเดินดีขึ้นไหม แต่พี่เดียวขายังแข็งแรงอยู่นะครับ
ครับ ว้าว นี่คือมน มน แป้ง นี่คือใยสไปเดอร์ เล็งตรงนี้ แป้ง ทีเดียว แป้ง แป้ง อืม